สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2568 ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 61,350 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% สูงสุดที่บริเวณ 61,700 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 32.352 ถึง 32.507 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสลับขึ้นลง โดยทองคำได้รับแรงกดดันจากการที่รัฐบาลจีนประกาศยุติการให้สิทธิประโยชน์ภาษีทองคำที่มีมานาน โดยจะไม่อนุญาตให้ผู้ค้าปลีกหักภาษีมูลค่าเพิ่มหรือแวตจากการขายทองคำที่ซื้อมาจากตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้อีกต่อไป ขณะที่ทองคำนะคะได้รับแรงหนุนจากความกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจสหรัฐที่เริ่มชะลอตัวโดยนายสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐเตือนว่าภาคอสังหาริมทรัพย์อาจเข้าสู่ภาวะถดถอยจากอัตราดอกเบี้ยสูง พร้อมเรียกร้องให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน ได้หนุนความหวังต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยรอบใหม่ของธนาคารกลางสหรัฐเฟดด้านทำเนียบขาวได้เผยแพร่เอกสารรายละเอียดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน เกี่ยวกับข้อตกลงการค้าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐและประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผู้นำจีนได้ทำไว้ที่เกาหลีใต้ โดยจีนจะระงับการบังคับใช้มาตรการควบคุมการส่งออกแร่หายากเพิ่มเติม และจะยุติการสอบสวนบริษัทสัญชาติสหรัฐใน supply chain semiconductor ด้วยด้านโกลด์แมนแซคคาดว่าภาวะ shutdown รัฐบาลสหรัฐอาจยุติในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤศจิกายน แต่หากยืดเยื้อต่อไปอาจฉุด GDP ไตรมาส 4/2025 ลดลงราว 1.15% ปัจจัยที่กล่าวกดดันดอลลาร์หนุนทองคำสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2568 อ้างอิงราคาของวันที่ 3 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ 24 ครั้งในการราคาครั้งที่ 24 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 61,400 บาท ขาย 61,500 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 60,170 บาท 4 สตางค์ขาย 62,300 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 3 ราคาเป็นบวกไปที่ 100 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ